เรียนออนไลน์พร้อมไหมครับ พร้อมไม่พร้อมก็ต้องไปไปไป
มาเรามาเรียนออนไลน์สะดวกสบายสนุกเฮฮา มาเรามาลองเรียนดูอย่าหยุดเรียนรู้เพราะโคโรนา เด็กน้อยไม่ต้องกลัวงงระบบเขาส่งให้ตรงถึงตา แม่พ่อไม่ต้องกังวลเด็กๆทุกคนเขาต้องพัฒนา
จะช้าจะเร็วการเรียนออนไลน์ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องมา เพราะโลกวันนี้เทคโนก้าวล้ำนวัตกรรมมันก็ก้าวหน้า แต่โชคไม่ดีเพราะโควิดไวรัสทำให้โลกสาหัสต้องล็อกดาวน์กันทั่วหน้า โรงเรียนหยุดยาวเปิดเทอมไม่ได้ จึงต้องเรียนออนไลน์กันไปดังว่า
ออีออีอสนุกจริงเนาะไม่ต้องรอรี ออีออีอูมาเรียนมารู้ในยุคไอที
มาเริ่มเรียนออนไลน์กันง่ายๆ และฟรีๆ บนมือถือคอมพิวเตอร์ดิจิตอลทีวีบน Google YouTube หรือเว็บไซต์ก็เยอะดีคลัง DLIT หรือ DLTV มีทั้งคลิปความล้ำ มีทั้งคลังความรู้ จากคณิตภาษาไทย วิชาใดก็เลือกดูจะฟุตฟิตฟอร์ไฟ เรียนเข้าไปให้สุดกู่เริ่มต้นปลูกปัญญา อย่ารอท่าแต่คุณครู
มาเรามาเรียนออนไลน์สะดวกสบายสนุกเฮฮา มาเรามาลองเรียนดูอย่าหยุดเรียนรู้เพราะโคโรนา เด็กน้อยไม่ต้องกลัวงงระบบเขาส่งให้ตรงถึงตา แม่พ่อไม่ต้องกังวลเด็กๆทุกคนเขาต้องพัฒนา
ไม่ได้ไปโรงเรียนอย่ามัวแต่เครียดกันใหญ่ใช้ Classroom ออนไลน์เหมือนได้นั่งกระทบไหล่วิดีโอไลฟ์สดหรือ conference ในกลุ่มเพื่อนถามตอบกันได้หมดเหมือนเรียนในห้องไม่บิดเบือนใช้ Google Classroom VRoom ก็เข้าท่า Google Meet หรือ Zoom ก็เรียนได้อย่างเฮฮา Facebook Live ก็ครูใช้ cloud ก็หรรษาสื่อสารกันไปมาทั้งคุณครูและนักเรียน
ออีออีอสนุกจริงเนาะไม่ต้องรอรี ออีออีอูมาเรียนมารู้ในยุคไอที
จะส่งงานส่งไฟล์ส่งได้ยาวๆ ส่งการบ้านส่งง่าย ส่งได้ผ่านคลาวด์ส่งอีเมลรายงาน ส่งผ่านไม่ฟาวแบบฝึกหัดออนไลน์รู้ผลได้นะบัดนาวทำแบบทดสอบออนไลน์วัดผลได้ผ่านไม่ผ่าน Google Form ใช้ง่าย แปลผลได้จากที่บ้าน Messenger Line กลุ่ม Line คิดก็เบิกบานอย่าปิดกั้นตัวเราเดี๋ยวจะเศร้าเพราะรอนาน
มาเรามาเรียนออนไลน์สะดวกสบายสนุกเฮฮา มาเรามาลองเรียนดูอย่าหยุดเรียนรู้เพราะโคโรนา เด็กน้อยไม่ต้องกลัวงงระบบเขาส่งให้ตรงถึงตา แม่พ่อไม่ต้องกังวลเด็กๆทุกคนเขาต้องพัฒนา มาเรามาเรียนออนไลน์สะดวกสบายสนุกเฮฮา มาเรามาลองเรียนดูอย่าหยุดเรียนรู้เพราะโคโรนา